เพราะฉะนั้นการเรียนประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องเรียนด้วยการเกี่ยววิจัยใช้สติปัญญาวิจัยในข้อควรมีควรในข้อที่เป็นได้หรือไม่เป็นได้อย่างเราอ่านประวัติพระมหาเทศตามที่พวกนิกายเถรวาทที่ว่าเขียนอย่างนี้ ถ้าเราอ่านด้วยความอคติก็ไม่ได้จริงคือเออพระมหาเทศเลวทรามมากฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์แล้วก็อย่าอวดอุตริมนุสธรรมอีกนี่นิกายมหาเถรจักรนี่เลวทรามมากใช้คบไม่ได้เป็นพวกอารัชชีที่ไหนได้ตรงกันข้าม มหาเถรจักรไม่ได้เลวอย่างนั้นเลยพระมหาเถรไม่มีประวัติเลวทรามอย่างนั้นเลยถ้าเลวทรามอย่างนั้นที่ไหนจะบวชอยู่ได้ที่ไหนจะมีคนนับหน้าถือตาก็ตั้งตั้งเป็นสำนักใหญ่มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนหมื่น แล้วที่ไหนจะมีพระไตรปิฎกก็หาปิฎกแยกย้ายเผยแผ่ออกมาเป็นแคว้นๆมาเป็นไปไม่ได้ แต่พระเทวทัตเองนะครับพุทธกาลอ่าจะแข่งกับพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลยทั้งที่พระเทวทัตได้มีโลกิยะอภิญญาและเปลือยกล่าวไปยายจากคนข้างหลังนี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้ความยุติธรรมในการศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนา อย่าเอาไอ้ความคิดในเรื่องพรรคพวกมาจับต้องมองด้วยความอาศัยหลักสัจจะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเราต้องภูมิใจว่านิกายเถรวาทเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว นิกายอื่นๆเขาจะเปรียบอย่างสำนวนทางลังกาที่เขียนทีบวงนะเปรียบว่าเหมือนกาฝากที่เกิดจากนิกายเถรวาทเถรวาทนี่เหมือนต้นมหารุโขต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีกาฝากมาเกิดจากต้นมหารุโขนี้กาฝากพวกนั้นคือนิกายสิบเจ็ดนิกายนิกายติดยอด ที่พูดอย่างนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างนิกายเถรวาทเลยค่ะเพราะข้อเท็จจริงเนี่ยนิกายเถรวาทเคารพ คำสั่งของพระอรหันต์ห้าร้อยในถ้ำสัตบัญอันนี้สำคัญที่สุด เราเคารพคำสั่งของท่านที่ว่า บัญญัติอันใดที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเราจะไม่ถ่ายถอนอันใดที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเราจะไม่เพิ่มเติมสู่เรื่องเข้าไป ข้อนี้แหละเป็นญัตติหรือเป็นมติที่ประชุมในถ้ำสัตบัญ แล้วก็ผู้นิกายเถรวาทนี้รักษาจารีตหรือรักษาคำสั่งอันนี้ สม่ำเสมอเรื่อยมา เพราะงั้นพุทธศาสนาแบบที่บริสุทธิ์คือนิกายเถรวาทแต่ไม่หมายความว่าเราภูมิใจว่านิกายของเราบริสุทธิ์แล้วเราไปข่มนิกายอื่นว่าเขานิกายเขาอื่นเลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนิกายอื่นเขาก็ดีเราต้องเห็นใจว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเหตุเขาแยกนิกายเพราะอะไรหนึ่งข้อการตีความพระวินัยไม่ตรงกันตีความพุทธพจน์ไม่ตรงกันเกจิอาจารย์เหล่านี้มาตีความไม่ตรงกันแล้วก็แยกย้ายเป็นคณะกันไปแต่อันไหนถ้าหากว่ามัน นอกลู่นอกนอกลู่นอกทางจนเกินไปเราก็ปฏิเสธเป็นข้อข้อไปไม่ใช่ปฏิเสธทั้งนิกายไม่จริงเลยทีเดียวไม่ใช่อย่างนั้นคล้ายๆอย่างพวกวัชีบุตรเนี่ย บอกว่ามีอัตตาปรมัตถ์อย่างนี้เราปฏิเสธได้ไม่จริงคัดค้านได้ หรืออย่างพวกตรวาติวาที่บอกว่ามีสภาวะอยู่ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันอย่างเนี้ย เราก็มีทางจะอธิบายให้เขาเข้าใจได้ไม่ใช่ไปประณามเขาเป็นอลัชชีไปประณามเขาเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิไปประณามเขาเป็นพวกธรรมปฏิรูปจึงเหลือเกินเราต้องเห็นใจว่าสิ่งแวดล้อมกาลเทศะและการตีความก็กฎหมายเรื่องเดียวกันจบทนายจำเลยกับทนายโจทก์จะอ่านกันคนละอย่างเลยกฎหมายเรื่องเดียวฮะผู้พิพากษาอ่านอย่างหนึ่งทนายโจทก์อ่านอย่างหนึ่งทนายจำเลยอ่านอย่างหนึ่งกฎหมายเรื่องเดียวกัน เอาคนเข้าคุกก็เล่มนั้นเอาคนออกจากคุกก็เล่มนั้นเล่มนั้นเหมือนกันเรียนมาเหมือนกันเล่มนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนิกายสิบแปดที่ผมทักมีตัวอย่างเพียงสามนิกายคือนิกายมหาสังฆะแล้วก็ประมาสีวาทชีบุตรแล้วก็อีกนิกายหนึ่งคือนิกายกุตวาจีเนี่ยก็มีนัยยะฉันใดกับฉันนั้นเหมือนกัน วันนี้ก็จบบรรยายเพียงแค่นี้ครับ